สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
คลิปของ
เพชรจ้าเดือดจัดสำนักข่าวมั่วปล่อยข่าวปมมือที่ 3
แม่นิวก็ได้โพสต์บอกไปแล้วนะครับว่า
กุ้งพลอยเปิดใจขอข้ามดราม่าเดินหน้าหาเงิน
น้ำฝนกุลณัฐเศร้าคุณแม่จากไปอย่างสงบ ปิดตำนานคู่เพลงช่างซาไก่
หวังต้าลู่ยัง crazy ลิซ่าแบล็คพิงค์ถึงแม้จะมีภาพจูบสาวชาวมาเล
ร้านฟาสต์ฟู้ดดังสาขาเวียดนามโปรโมทเมนูวง BTS ด้วยภาพวง EXO
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหญิงคนสวยครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
เมื่อกี้ฟังไฮไลท์คุณแล้วตกใจเลยนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
แล้วก็ฟาสต์ฟู้ดนี่คืออันดับต้นๆของโลกเลยนะที่สำคัญนะ
ใช่ มันไม่ได้ผิดที่ร้านหรอกผิดที่คนทำ
คนทำไอ้ที่ประเทศนี้ใช่ไหมที่เราจะเล่าเนี่ยแหละ
ใช่ที่ประเทศนี้ใช่เพราะฉะนั้นติดตามเลยนะคะแฟนคลับน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเนาะ
โอเค ครับ ครับ
แต่ก่อนอื่นใดนั้นนะใครที่แบบว่ามีความเชื่อ
อืม
เรื่องของศาสตร์แบบว่าเลขศาสตร์ดวงเบอร์โทร
อ่า
มงคลอะไรต่างๆวันนี้มีข่าวดีนะคะเพราะว่าทาง
ครับ
True Move H ค่ะจับมือืร่วมกับอาจารย์ลักษณ์เปิดตัวนะคะเบอร์ฟันธง
อ ม <laughs>
เขามีการแบบว่าคิดด้วยนะวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดเวลาเกิดหาเบอร์ที่เหมาะกับเราที่สุดค่ะ
เออ ครับ ทำท่าเหมือนที่เบอร์อะไรนะ
ฟันธง <laughs> True Move H เครือข่ายยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดในไทย 5 ปีซ้อนรุกตลาดเบอร์มงคลด้วยการผนึกกำลังนักโหราศาสตร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นำประสบการณ์ด้านโหราศาสตร์กว่า 30 ปีสร้างปรากฏการณ์ใหม่ครั้งแรกในวงการตลาดเบอร์มงคลในไทยเปิดตัว True Move H เบอร์ฟันธงเอกลักษณ์เฉพาะ True Move H ค่ะโดยได้พัฒนาโปรแกรมขึ้นเป็นพิเศษใช้ระบบประมวลข้อมูลจากองค์ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทยเอาวันเดือนปีเกิดเวลาและสถานที่เกิดของแต่ละคนมาผูกดวงวางลัคนาหาเบอร์ที่เหมาะกับคนนั้นๆโดยเฉพาะซึ่งเบอร์ฟันธงของ True Move H ก็จะขึ้นด้วย 095 และ 096 เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูถือเป็นเลขมงคลเป็นประธานแห่งโชคลาภเป็นเลขขุนคลังมหาสมบัติ ในงานเปิดตัว True Move H เบอร์ฟันธงนะคะ นอกจากอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์จะมาร่วมพูดคุยถึงตัวเลขมงคลแล้ว ยังได้รับเกียรติจากคุณณัฐฐา ภสุพัฒน์ ผู้อำนวยการธุรกิจ Mobile Postpay บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมาร่วมงานด้วยค่ะ
ที่มาของแคมเปญเบอร์ฟันธงเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอย่างในตลาดเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยคือความเชื่อเรื่องเบอร์เรื่องอะไรเนี่ยมีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ เราก็เล็งเห็นโอกาสว่าตลาดเนี้ยยังมีอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่มีและมีความแตกต่างมากก็คือการดูเบอร์มงคลที่เป็นรายเฉพาะบุคคลจริงๆ เราคิดว่าตัวนี้เราน่าจะเข้ามาทำการตลาดในเรื่องของเบอร์มงคลที่ตรงตามดวงเฉพาะบุคคล เนื่องจากเราเนี่ยมีการพัฒนาโปรแกรมนะคะของเบอร์ฟันธงเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกซื้อเบอร์ฟันธงที่ตรงกับลัคนาราศีดวงนะคะ เลือกระบุได้ตามวันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดนะคะ ประเทศเกิดนะคะ ได้แล้วก็ยังสามารถเลือกจากหมวดเบอร์ที่อยากจะส่งเสริมในด้านไหนนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภนะคะ ลูกค้าก็สามารถจะเลือกเสริมพลังของเบอร์ได้นะคะ โดยเข้าไปได้ที่ www.truemovesh.com/เบอร์พันธงนะคะ หรือว่าที่ True Store นะคะ หรือที่ True Shop ได้ทุกสาขาเลยค่ะ
True Move S เป็นเจ้าภาพ ให้คนไทยทั้งประเทศผูกดวงได้ โอ้โหเป็นไง ครั้งแรกในแผ่นดิน ผมได้นำเอาศาสตร์วิชาความรู้มาเข้าสู่ระบบในเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย กับ True ในนามของ True Move S โดย True เขาทำโปรแกรมพัฒนาขึ้นทำระบบขึ้นมาโดยใช้ระบบ 5G อ่ะ โอ้โห ผมเนี่ยมีความสุขมาก บอกตรง เบอร์ฟันธง คือเบอร์ที่หมอลักษณ์ มีส่วน ร่วมพัฒนาโปรแกรม ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฟันธง return มาในนามของเบอร์ฟันธงกับ True Move S ไปใช้บริการ แล้วคุณจะรู้ดวงชะตาทันทีแบบฟันธง
เห็นไหมต้องมีท่าแบบนี้นะคะ คือใครที่สนใจเนี่ยเบอร์ฟันธงนะคะ จาก True Move H ก็สามารถเลือกเบอร์ฟันธงพร้อมรับคำแนะนำเปิดดวงชะตากันได้นะคะที่ True Shop ทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึง
อ่า ครับ อืม
True Store ด้วยนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
ครับ
31 ธันวาคมเลยค่ะ
โอ้คนไทยนี่เชื่ออยู่แล้วเพราะว่าไหนๆจะมีเบอร์ทั้งทีเนี่ยก็หาเลขดีๆไปเลย
ใช่ ไม่แล้วคือสมัยก่อนการจะเปลี่ยนเบอร์ทีนึงมันยุ่งยากไง
เออ
แต่ตอนนี้ทุกคนก็ติดต่อไลน์เป็นหลักไง แล้วถ้าโทรไม่ติดก็เอาไลน์หาหรือว่า
ใช่
inbox Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเปลี่ยนง่ายอ่ะ
ครับ ไม่แล้วเมื่อก่อนเบอร์เนี่ยไอ้พวกเบอร์ดวงดีๆนี่แพงมากนะ
ค่ะ ใช่
แพงเลยแหละ
ถูกต้องเป็นแสนเป็นล้านก็มี <laughs> ใช่ค่ะ
หลักหมื่นหลักแสนน่ะหลักล้านอย่างที่คุณบอกอ่ะ นะฮะอ่ะตอนนี้เรามากันถึงน้องผมคนนี้
ค่ะ
วันก่อนพอมันมีกระแสข่าวออกมาเนี่ยยังไม่แรงขนาดนี้นะ ผมก็ปกติผมก็จะไลน์คุยกับเขาอะแต่ว่าผมตัดสินใจ
เป็นห่วงหรือเผือก
เป็นห่วงเอาจริง
<laughs>
คุณรู้ไหมข้อความที่ผมอะ
อ๋อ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 
ส่งไปก่อนที่จะมีประเด็นนี้นะประเด็นมือที่3นะผมบอกว่าเป็นไงน้องช่วงนี้คงขี้เกียจตอบข่าวนะยังไงพี่เป็นกำลังใจให้
ค่ะ อืมแค่นั้น
ใช่เพราะผมจะไม่ถามเลยเรื่องราวเป็นยังไงอะไรยังไงเขาคงขี้เกียจตอบแล้ว
ใช่ใช่ใช่อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้นะฮะคือล่าสุดเนี่ยมันดันมีสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยไปพาดหัวข่าวในเรื่องของมือที่3 เพชรจ้าเขาบอกเฮ้ยมันไม่ถูกนะคือเรื่องราวมันไม่รู้มันไปเชื่อมโยงเรื่องมือที่3ได้ยังไงแล้วคุณน่ะมั่วข่าว
อืม อืม อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้
เดี๋ยวไปติดตาม
ของขึ้นเลย
ถูกต้องฮะ
ทั้งที่คลิปของ แม่นิวก็ได้โพสต์บอกไปแล้วนะครับว่าไม่ได้มีประเด็นเรื่องมือที่สามหรืออะไรนะครับผมในฐานะครอบครัว แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ผมจะพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ ไทก้าภูมิใจนะครับ จะไม่ทำอะไรที่ มันเป็นอย่างที่พวกคุณมาโยงนะครับการที่พวกคุณมาโยงแบบนั้นนะครับคุณนักข่าวนะครับที่ ไร้สำนึกนะครับไร้จรรยาบรรณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลบโพสต์หรือขอโทษผมนะครับอย่างที่ลูกผมยังทำเลยนะครับเด็ก2 ขวบที่ยังพูดไม่ชัดยังรู้จักขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าพวกคุณนะฮะยังมีจรรยาบรรณอยู่นะครับโยงเรื่องโง่เง่าเต่าตุ่นมาแบบนี้ ผมจะฟ้องให้หมด
ดุเดือดเลยทีเดียวนะครับเมื่อดีเจเพชรจ้าออกมาเคลียร์ถึงการเขียนข่าวแรงปั่นมั่วของสำนักข่าวหนึ่งนะครับในประเด็นของมือที่3โดยเพชรจ้าเองก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง Instagram ส่วนตัวที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะแคปชั่นก็ประมาณว่านักข่าวบางท่านช่วยมาดูหน่อยนะพี่มีข้อความถึงหัวหน้าเรานะครับซึ่งก็มีการฝากประโยคเด็ดๆในคลิปอย่างที่เราเห็นกันไปเลยสรุปโดยรวมคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเป็นสิ่งที่คุณสามารถเอาโยงเรื่องราวเหล่านั้นว่าเขาเนี่ยมี มือที่3เข้ามาหรือเป็นมือที่3อะไรเงี้ยนะฮะคือนักข่าวของคุณเนี่ยไร้จิตสำนึกนะฮะไร้จรรยาบรรณนะฮะถ้าเกิดไม่ลบโพสต์หรือมาขอโทษผมหรือถ้าโยงอะไรแบบนี้ผมจะฟ้องคุณทั้งหมดเลยนะครับคนเขียนสคริปต์ข่าวพิธีกร ใครอ่านข่าวแบบนี้เนี่ยมันไม่มีมูลนะครับผมจะฟ้องพวกคุณทั้งหมดนะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดไม่เคลียร์แล้วก็เดี๋ยวเขามันจะมีเรื่องราวถึงเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับ พอเพชรจ้าโพสต์ไปไม่นานก็มีข้อความกลับมานะครับแล้วก็บอกว่าอ่ะ สำนักข่าวนี้ได้โทรมาขอโทษแล้วนะครับจบครับแมนแมนคุยกันก็ถือว่าเคลียร์กันลงตัวนะฮะ
คือเท่าที่จับใจความจากน้องนิวนะคะ ที่เขาทำ YouTube ตอบคำถามเนี่ย ก็คือมีปัญหากันจริง
ครับ
แต่ไม่ได้เลิกรากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือ
ยังอยู่บ้านเดียวกัน
ผมก็ที่ผมดูอ่ะนิวเขาก็พูดสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องที่เขามีคนถามมาเขาก็พูดว่ามันทุกคู่แหละมันก็ต้องมีปัญหากันทั้งนั้น
อือหือ ใช่
แล้วเขาพยายามที่จะแก้ปัญหานั้นอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนถามเรื่องประเด็นมือที่สามบอกไม่มี
อืม
นั่นแหละ เขาตอบไม่นานน้องนิวอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวนี้มีเรื่องของนักข่าวต่อนะคะกับศิลปินดารานะคนนี้ก็คือตงตง
ครับ
คือหญิงยังพูดอยู่เลยว่าเฮ้ยบาตายแล้วตงตงกับน้องเบสเนี่ยเป็นคู่รักที่แบบคลั่งรักกันมากๆแต่ดันมีข่าวว่าแบบเฮ้ยเป็นคู่รัก PR โปรโมท
คือเพื่องานอย่างเดียว
อะไรอย่างนั้นพอตรงๆได้ยินข่าวนี้นะคะถึงกับแท็กไปที่อีกฝ่ายหนึ่งเลยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นเพราะตอนที่สัมภาษณ์อ่ะพอสัมภาษณ์ไปยาวมากแล้วไม่ได้บอกเลยว่ายอมรับหรือโป๊ะแตกอะไรเพราะว่าความรู้สึกที่มีมันเป็นความรู้สึกจริงๆค่ะ
ครับ
ทำเอาพระเอกหนุ่มตงตงกฤษณกรถึงกับเดือดต้องออกมาโพสต์ข้อความ3หน้าเลยนะคะหลังจากมีการนำเสนอข่าวประเด็นคู่รัก PR คบกันหวังรับงานคู่กับสาวเบสรักวนีโดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปถึงนักข่าวชื่อดังประมาณว่าหลังจากที่ตนอัดคลิปส่งไปอีกฝ่ายกลับพูดไม่จริงบอกว่าพระเอกหิวแสงหลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายให้อ่านจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเมื่อตอบเรื่องความรัก
ซึ่งความจริงนั้นนะครับตนเนี่ยได้รับการติดต่อจากนักข่าวช่องดังนะฮะเพื่อขอคลิปสัมภาษณ์ตอนนี้มีประเด็นเป็นคู่รัก PR คบกันนะครับหวังงานคู่รู้สึกยังไงตนก็บอกว่าได้อัดคลิปต่อไปนะครับในประเด็นดังกล่าวเพราะอยากจะตอบในมุมของตัวเองอยู่แล้วจึงอัดไปเนี่ยส่งไป2คลิปด้วยกันไอ้คลิปแรกเนี่ยประมาณสัก15นาที22วินาทีคลิปที่2เนี่ย11นาที11วินาทีโอ้ชัดเจนมากเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าถูกตัดต่อเหลือ5นาที30วินาทีพร้อมกับตั้งหัวข้อข่าวว่าตอบชัดหมดเปลือกตรงๆปล่อยโปะครับ
ส่วนในคลิปนะคะนักข่าวคนดังพูดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เป็นแผนของทีม PR ของช่องที่เดินหมากผิดไม่ควรให้เด็กไปเปิดตัวว่ามีแฟนมันไม่ใช่วิธีของพระเอกพระเอกมันต้องเงียบๆนิ่งๆมันไม่ใช่พฤติกรรมของพระเอกพระเอกจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ต้องถามทีม PR ว่าเนี่ยจริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้งานอีเวนต์มันก็ไม่มี
ตรงๆเองก็จะอธิบายประมาณว่าทุกอย่างที่ทำไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับพี่หรือใครๆจะเชื่อหรือไม่นะครับก็ได้ ยืนยันว่าทุกสิ่งเนี่ยเป็นความจริงแล้วก็บอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าแต่ละประโยคที่พูดออกไปนั้นนะครับรู้จริงแค่ไหนรู้จริงแค่ไหนถึงพูดออกมาแบบนี้นะฮะทางค่ายหรือช่องไม่มีการบังคับหรือสั่งสิ่งใดให้ทำอะไรแบบนั้นดาราก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง แค่อยากแสดงความเป็นตัวตนให้ทุกคนรู้เท่านั้นพร้อมกับถามกลับไปยังนักข่าวชื่อดังนะครับบอกว่าในสายตาของพี่พระเอกต้องเป็นยังไงเหรอครับ รับรู้สึกแย่กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่มีการพูดต่อโดยไม่มีมูลความจริงหลังจากที่ตรงๆออกมาโพสต์นะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจรวมถึงนี่น้องเบสด้วยบอกผ่านไปด้วยกันนะฮะ
เอาจริงๆนะความคิดของนักข่าวคนนั้นนะมันอาจจะแบบโบราณไปแล้วไงเพราะสมัยเนี้ยคนยิ่งเปิดตัวเป็นแฟนอ่ะยิ่งมีคลิปด้วยกันคือเขายิ่งคนดูเยอะมากยอดวิวเยอะมาก
ครับ เออ เออ เออ
คู่นี้เขาเลยยิ่งหวานยิ่งจัดใหญ่เลยเพราะว่าแบบคนชอบมากๆแล้วเขาก็
อืม
in love คลั่งรักกันจริงๆอ่ะ
แต่ประเด็นคือมันเหมือนแบบมันบิดเบือนความเป็นจริงไงอันนี้แหละคือ
ใช่อืม
สมัยก่อนนี่ผมว่า อาจจะมีคนยอมนะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่สมัยก่อนแล้วล่ะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยยอมนะอยู่ดีคุณมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วบอกแล้วสมัยนี้การมีแฟนไม่ใช่เรื่องผิดไงไม่ต้องมาเก็บตัวเงียบๆแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่นะครับ อ่ะตอนนี้เรามากันถึงสองสื่อดังนะฮะที่โดนมือดีเนี่ยแฮ็ก YouTube
<laughs>
คือผมจำได้ตอนนั้นมีช่องของบี้เดอะสกา
ค่ะคนแรกเลยที่โดน
ใช่บี้เดอะสกานี่โอ้โหคน follow นี่หลัก10นะ10 ล้านนะ
อืมค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อือหือ
หรือประมาณเฉียด10เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอมรินทร์ทีวีแต่อมรินทร์ทีวีตอนแรกเนี่ยประเด็นมันออกมาแล้วป่ะไม่ชอบที่นำเสนอข่าวลุงพลเลยแฮ็กเลย
ค่ะ อ่า โถแสดงว่าเป็นคนไทย
ไม่รู้กันเดี๋ยวไปดูข่าวนี้แล้วกันนะ เอามา
เพราะล่าสุดโดนอีกช่องหนึ่งเนาะ
เอาเหรอมีอีกแล้วโอ้เอามา
ใช่ค่ะ
ก็สะเทือนวงการนะฮะเมื่อ2ช่องดังอ้าวไทยรัฐกับอมรินทร์อ๋อนี่เขาสองช่องนี้เขาชอบนำเสนอข่าวลุงพลอยู่แล้วล่ะ
ใช่
โดนแฮ็ก YouTube นะครับเริ่มจากอมรินทร์ก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่นายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุว่า YouTube ช่องอมรินทร์ทีวีถูกแฮกเกอร์แฮ็กนะฮะเอา account เนี่ยนะครับไปก็ทำให้ดูย้อนหลังเนี่ยไม่ได้เลยโดยกลุ่มแฮกเกอร์ประกาศว่าทำลงไปเพราะไม่ชอบข่าวลุงพล เมื่อตรวจสอบไปยังช่อง YouTube ของอมรินทร์ก็พบว่าการเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนเป็น Live ADA นะฮะส่วนคลิปใหญ่ที่ปรากฏอยู่ในหน้าแรกเนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อคลิปเลยและเป็นคลิปสกุลเงินดิจิทัลนะฮะคาดาโนซึ่งตอนนี้สามารถกู้คืนกลับมาได้เป็นปกติแล้วไทยรัฐแล้วครับน้องหญิงครับ
คือไทยรัฐออนไลน์ก็ระบุนะคะบอกว่าเมื่อประมาณตี 2:50 นาทีของวันที่ 9 มิถุนายน แล้วก็เวลาตี
อืม
4ของวันที่ 10 มิถุนายน ช่อง YouTube ไทยรัฐออนไลน์มีผู้ไม่ประสงค์ดีแฮกระบบของ YouTube เจาะเข้าระบบมาพยายามจะยึดช่องแฮกเกอร์ก็ทำการเปลี่ยนชื่อช่องภาพโปรไฟล์แก้ไขรวมถึงทำลายข้อมูลคลิปวิดีโอภายในช่องและเผยแพร่วิดีโอที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับไทยรัฐออนไลน์ทีมงานก็ได้พยายามเร่งแก้ไขและแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานใหญ่ YouTube เพื่อจัดการกู้ข้อมูลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อให้สามารถกลับมาดำเนินการได้ตามปกติและจะดำเนินการทางกฎหมายกับแฮกเกอร์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายค่ะ ทั้งนี้แฮกเกอร์รายนี้เข้าไปเจาะข้อมูลใน YouTube เปลี่ยนหัวข้อคลิปใหม่นะคะเป็น Algo and Algorand นะคะ Could they break new highs ซึ่ง Algo หรือ Algorand เนี่ยก็เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าตลาดอยู่ในอันดับที่ 26 ค่ะ ก็หวัดเสียวเนอะลุงต้องระวังนะ
ผมช่อง ยอด sub ไม่ได้เท่าไหร่
ไม่แต่ไม่ได้เท่าไหร่เกิดเขาก็แบบอยากเอาแล้วแบบว่าใช่ไหมล่ะเปลี่ยนให้ยากที่สุดจนตัวเองจำไม่ได้อะ
คือ คือต้องบอกงี้ว่า <laughs> ทุกวันนี้ก็จำไม่ค่อยได้ละคือจะบอกงี้จริงๆแล้วมันมีเหมือนกับแบบว่า safety ที่ double เข้าไปมันมีวิธีการ
ค่ะ two factor authentication
อะไรอย่างนั้นอะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมให้ทางหลังบ้านเขาทำเขาก็เตือนมาเหมือนกันบอกเดี๋ยวนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันมีวิธีนะแต่มาบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนแฮ็ก
อ๋อฮะ อืม ค่ะ ใช่ไม่ก็คือสมมติว่าใครจะเข้าอ่ะมันจะเตือนมาที่มือถือของเราอีกรอบหนึ่งก่อน
อ๋ออันนั้นด้วยแล้ววิธีการลง password เนี่ยมันมีวิธีที่ทำไงให้โอกาสโดนแฮ็กเนี่ยน้อยลงด้วย
อ๋อฮะ อ๋อตัวเล็กสลับตัวใหญ่บ้าบออะไรแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยเทคนิคของเขางี้ใช่ไหม
บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะตัวเองก็ไม่รู้ให้หลังบ้านเขาทำ
ขอบคุณค่ะอุตส่าห์พยายามจะเจาะให้คุณผู้ชมจะได้เอาไปทำตามบ้างไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ
อ๋อ ลองไปสืบดูครับลองไปสืบดูแต่เอาจริงว่าตัวเองผมก็ไม่กล้าจะพูดอะไรให้มันเป็น
<laughs> มา
public มากเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
เข้าใจ
ไอความยากเนี่ยมันจะกลายเป็นความง่ายไปนะ
ถูกต้อง
กับการแฮ็กเนี่ย
มากันที่น้องพลอย เฌอมาลย์ดีกว่านะคะอาการป่วยโควิดเนี่ยหายเรียบร้อยแล้วรวมถึงสถานการณ์การฉีดวัคซีนของศิลปินดาราต่างๆด้วยค่ะ
ครับ ครับ
โควิด-19 วันนี้ยังพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2,310 รายยอดผู้เสียชีวิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียว 43 รายค่ะ คนบันเทิงที่เคยติดเชื้อโควิด-19 เข้าทำการรักษาหายแล้วสำหรับนางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์ คือก่อนหน้านี้ติดเชื้อโควิด-19 และได้เข้ารับการรักษาจนสามารถกลับมาที่บ้านได้แล้วล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ว่าหายแล้วอ้วนแล้วด้วย ด้านคอมเมนต์ก็มีแฟนๆให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ ต่อกันที่เหล่าคนบันเทิงที่ตบเท้าเข้ารับการฉีดวัคซีนเริ่มต้นกันที่หนุ่มเวย์ไทเทเนียมได้ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวได้ลงรูปพร้อมครับแคปชั่นนะคะ The jab knocked me out for 2 days but I'm good now.
เรามากันที่พี่นกสินใจนะครับได้รีวิวหลังจากรับวัคซีนเข็มแรกนะครับบอกว่าก่อนฉีดก็เครียดนิดหน่อยกลัวความดันสูงแต่ว่าแล้วปกติดีฉีดแป๊บเดียวไม่เจ็บปวดอะไรสบายมากเสร็จแล้วก็นั่งพัก30นาทีไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านตอนนี้อยากกาแฟมากๆอดมา2วันแล้วจะลงแดงอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับพี่นกเองก็ยังบริจาคเข้ากล่องผมขอโทษครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับคุณหมอพยาบาลที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์อีกด้วยครับ มากันที่หนุ่มเต๋าภูสินนะฮะเข้ารับวัคซีนปลอดภัยดีครับอาการทั่วไปคือหิวและก็ง่วงมากันที่พี่หมาอรนภานะครับพาคุณแม่อายุ96ปีไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อยอาการปกติดีหลังจากพัก30นาทีเพื่อรอดูอาการมากันที่ป้าแจ๋วยุทธนานะครับโพสต์ว่าได้รับการฉีดวัคซีนและทีมงานทุกคนในกองละครฉีดวัคซีนกันหมดแล้วพร้อมที่จะถ่ายทำละครต่อ
เช่นเดียวกับอุ๋ยบุดดาเบลสนะคะที่เข้ารับวัคซีนเข็มแรกไม่พบอาการข้างเคียงใดๆค่ะ มากันที่คนบันเทิงที่ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากผลกระทบโควิด-19 ก็ยังมีต่อเนื่องนะคะ พระเอกชื่อดังสนยุคบริจาคเงิน 1,800,000 บาท ให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อนำไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตโควิด-19 แอนซิเรียมอบอาหาร 100 ชุดให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ส่วนนักปั้นมือทองนะคะ อย่างคนนี้ค่ะ พี่เอสุภชัยโพสต์ลงโซเชียล ยินดีรับใช้ใครอยากให้พี่เอรีวิวอาหาร พี่เอช่วยรีวิวให้ฟรี ซึ่งก็มีพ่อค้าแม่ค้าส่งอาหารหรือสินค้ามาให้รีวิวเยอะมาก เรียกว่ายามนี้ช่วยอะไรได้ก็ยิ่งต้องช่วยกันมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ